โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ออกหน่วยตรวจสุขภาพฟรีกับชาวบ้าน ภายใต้โครงการหมอหน้าบ้าน บริเวณชุมชนหาดแสนสุข เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต นำโดยนายแพทย์กิติ ปรมัตถผล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่แผนกเวชกรรมสังคม อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน อสม.ร่วมออกหน่วยตรวจสุขภาพในโครงการหมอหน้าบ้าน บริเวณชุมชนหาดแสนสุข หมู่ที่ 7 ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยการออกหน่วยตรวจสุขภาพในโครงการหมอหน้าบ้าน เป็นการดูแลผู้ป่วยเชิงรุก ในการดูแลสุขภาพ ในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบของโรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ต ได้แก่ พื้นที่หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 7 ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต และชุมชนสะพานร่วมพูนผล 1 ชุมชนสะพานร่วมพูนผล 2 ชุมชนร่วมน้ำใจ และชุมชนขุมน้ำนรหัส ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งจะมีการตรวจคัดกรองเบาหวาน ความดันโลหิต ตรวจสุขภาพทั่วไป โดยจะมีการซักประวัติ พบแพทย์ เพื่อประเมินอาการและรับยา พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการบริโภคอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ รวมไปถึงการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรค ตามนโยบายของนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่ว่าการป้องกันดีกว่าการรักษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดภูเก็ต
ไม่มี ยา มียากินอยู่
แก่แล้ว
น้ำไรกินมากมายน้ำหวานของหวาน
นะ ของหวานหวานนานกินนานนานกินที
นั่นกิน
เบียร์ขวดบนน้อย
เท่ากับมดกัดนะมดกัดยังเจ็บกว่าเหรอ
ใช่
มด
164นะคะค่ะน้ำตาลล่างทานปกตินะคะล่างทานต้องไม่เกิน200นะคะ ค่ะตัวล่างคือต้องไม่เกิน 116 ค่ะณวันนี้นะ
ตัวล่างอะสูง
ใช่
ค่ะ น้ำตาลปกติก็ยังกินน้ำผึ้งได้เลย
มันเดินมาตะกี้ไงมันเดินมา
อย่ากินมากเลยนะแต่ว่าทาน
จ้านานนานกินทีแล้วไม่ค่อยยาก
ค่ะ
คุณยายมีลูกกี่คนนะ
อะไร
วันนี้ทาง โรงพยาบาล อบจ.ภูเก็ตก็มาออกคลินิกหน้าบ้าน ที่ชุมชนหาดแสนสุข ที่อยู่ในเขตรับผิดชอบของโรงพยาบาล ก็มีคนไข้ที่เป็นโรคเรื้อรัง พวกความดันเบาหวานเนี่ยมาเช็คร่างกายแล้วก็รับคำแนะนำจากโรงพยาบาล นี้ก็ เป็นนโยบายของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จะให้โรงพยาบาลเนี่ยออกคลินิกหน้าบ้านเพื่อให้บริการประชาชนเนี่ยอย่าง ถึงบ้านแล้วก็ให้ความสะดวกทุกอย่าง รวมทั้ง เยี่ยมบ้านที่มีปัญหาด้วย ก็อันนี้ก็ โดยปกติก็จะออกทุกวันศุกร์ ตอน บ่ายโมงครึ่ง ครับ